ไขมันในเลือดสูงอันตรายถึงตาย ไขมันในเลือดสูงทำให้เลือดไหลไม่สะดวก เพราะไขมันจะตกตะกอนอุดตันหลอดเลือด ทำให้อวัยวะขาดเลือด เสียชีวิตกระทันหันได้ เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด อัมพฤกษ์ อัมพาต ไขมันแบ่งเป็น2ประเภท ไขมันดีหรือไขมันขยัน HDL จะทำความสะอาดหลอดเลือดไม่ให้อุดตัน ไขมันไม่ดีหรือไขมันขี้เกียจจะตกตะกอนในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดอุดตัน มี2ตัวด้วยกันคือไตรกลีเซอไรด์และ LDL หากผลเลือดมีค่าไขมันขยันมาก หลอดเลือดจะสะอาดไม่อุดตัน หากผลเลือดมีค่าไขมันขี้เกียจมาก จะทำให้หลอดเลือดอุดตัน ถ้ามีไขมันในเลือดสูง ควรพบแพทย์เพื่อวางแผนการรักษาโดยการกินยาและการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม ติดตามคลิปสุขภาพที่เพจ YouTube เว็บไซต์ประกายเภสัช หรือโทร 043-771325